เอ้อเป็นไงบ้างคะทุกคน ทุกคนสนุกกับ Rabbit in Boderland The Musical ไหมคะ
คือบอกเลยว่าแบบเห็นทุกคนเยอะขนาดนี้แล้วแบบตื้นตันมากๆ ขอเสียงดังๆให้กับพวกเรารุ่นสามหน่อยได้ไหมคะ ชื่นใจละ
อ่า แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้จะขาดความสนุกนะคะ ถ้าขาดน้องๆซอมบี้ของเราค่ะ
เก่งมาก
ว้าวมาก
หมดเวลาปะ
สวัสดีค่ะเอิร์ธ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ก็ห้าปีที่ผ่านมาสนุกมาก ๆ เลยค่ะ ได้ทำหลายอย่างมาก ได้เจอเพื่อนๆ อยู่กับเพื่อนๆ ทั้งเอ่อตอนกักตัว ทั้งตอนแยกกันอยู่ แบบว่าเจอมาทุกรูปแบบ ก็สนุกมากแล้วก็ท้าทายมากค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Third Generation ต่อไปนะคะ
เลยว่าสนุกมากๆ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่เยอะมากๆ จนถึงรวมถึงงานนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่างานนี้คงเป็น masterpiece ในชีวิตของหนูเลยรวมกับถึงเพื่อนๆทุกคนด้วย เพราะว่ามันเป็นเหมือนสิ่งใหม่ๆที่พวกเราไม่เคยทำแล้วก็อยากลองทำให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของรุ่นสามนะคะ ว่าเก่งกันขนาดไหนยังไงก็ฝากทั้งตัวอีฟและเพื่อนๆไว้ในอ้อมอกของทุกคนด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
อ่ายายีเหมือนกัน แล้วก็เป็นปีแรกที่ได้เล่นละครเวทีด้วย ก็นั่นแหละสนุกมาก แล้วก็ดีใจที่เล่นกับเพื่อนทุกคนค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ มีน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ก็ห้าปีแล้วผ่านไปไวมากๆเลยแบบไวจนใจหายเลย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วก็เรายังอยู่ด้วยกันต่อไป ถึงจะไม่นานมาก แต่เราก็ยังอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ทั้งหนูแล้วก็เพื่อนๆเลยค่ะ
ค่ะ เอ่อจริงๆ รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำละครเวทีค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง bucket list ที่อยากทำระหว่างเป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็อยากทำกับรุ่นสามมากๆ แล้วก็ครั้งนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว แล้วมันก็ออกมาแบบว่าสนุกมากทั้งตอนซ้อมแล้วก็ของจริงที่เล่นเมื่อกี้ก็ดีใจที่ทุกคนมาให้กำลังใจเราเยอะมากขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ฝากรุ่นสามต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะป๊อปเปอร์ค่ะ
เอ่อ อะไรนะคะ ต้องเรียกแบบใหม่แล้ว <laughs> ค่ะก็ห้าปีที่ผ่านมาก็ดีใจที่ที่ได้รู้แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ตอนจบหรือเปล่านะของ The Rabbit เอ่อ ที่เราถ่ายกันมาตั้ง
รุ่นสามก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ดี แล้วก็สนุกไปหมดเลยถึงแม้จะบางอย่างอาจจะไม่ได้อยากทำหรือว่าบางอย่างอาจจะไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าทำไม่ได้แต่ว่าพอมีเพื่อนๆรุ่นสามอยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่าทุกอย่างยังไงมันก็เป็นไปได้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย
ค่ะแพนเค้กนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับพวกเรามาทั้ง ห้า ปีด้วยนะคะ แล้วก็หนูก็รู้สึก สนุกแล้วก็มีความสุขทุกครั้งเลยที่ได้อยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็ได้อยู่กับทุกคนนะคะ ก็ วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะคะ
สวัสดีค่ะโยเกิร์ตค่ะ ก็ อย่างแรกเลยอยากขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มากันในวันนี้ รู้สึกว่าการที่พวกเราแสดงละครเวทีไปแล้วได้มองแบบว่าไปที่คนดูแล้วพื้นที่มันเต็มขนาดนี้ รู้สึกว่าเหมือนมีคนอะไร support รุ่นสามเยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกลับไป หวังว่าจะเป็นโชว์หนึ่งที่อยู่ในความสุขความทรงจำของทุกคนไปตลอด ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิญค่ะ ก็หนูจะเดือดเดือดเดือดเฮ้ย หนูได้ตกตะกอนมาหลังเวทีแล้วรู้สึกว่าการที่มาเป็นรุ่นสามมันเหมือนเป็น มันน่าจะเป็นสิ่งที่ฟ้ากำหนดมาแล้ว คือมันเหมือนอาจจะเหมือนบทละครนะ แต่หนูรู้สึกว่ามันแบบ ตอนแรกมันเหมือนมันจะได้ แต่มันก็ไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็ได้มาเป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สามอยู่ดี ขอบคุณ พ่ออยู่นี่ที่ให้ เซ็นสัญญาในวันนั้นนะครับ ก็ดีใจที่ยังคอย support พวกเรา แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ละครเวที รักด้วยนะ รักรัก ก็แรงบันดาลใจค่ะ รักโลกลดคาร์บอน ห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เราต่อไปก็ ติดตามด้วยค่ะ หนูจะยึดบริษัทนี้เอง
เย็นเย็น
หยอกเล่นหยอกเล่น
โอเคก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่ ขอบคุณจริงๆแบบว่าขอบคุณผู้ใหญ่มากๆค่ะที่ ให้โอกาสเราทำอะไรแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ challenge มากๆ และเป็นสิ่งที่ใครก็คงมองภาพไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ขอบคุณเพื่อนขอบคุณพี่เอิญฟางแล้วก็พี่ป๊อปที่แบบอยู่ข้างๆกัน มาตอนที่แบบว่าลุยทำสิ่งนี้กันทั้งนั้นที่แบบ มันเหนื่อยกว่าการทำคอนเสิร์ตมากๆ มันเหนื่อยกว่าการทำทุกอย่างตั้งแต่อยู่มา ห้า ปีมากๆ แต่ก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าคอย คอยแบบว่าช่วยกันในทุกๆด้านให้งานมันออกมาสมบูรณ์ขนาดนี้ที่สำคัญขอบคุณทีมผู้กำกับมากๆค่ะ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนดึก มาหาการคอยแบบว่าคอมเมนต์คอยแบบว่าช่วยให้โชว์นี้มันออกมาดีจริง ๆ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่สำคัญต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาหาเราในวันนี้ ถ้ามันขาดทุกคนไปมันคงจะไม่ทำให้ ห้า ปีของเรามันสมบูรณ์ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ขาดเพื่อนไปไม่ได้ Thank you หลายเด้อ
You're welcome เด้อ
เพราะเป็นยังล่ะ
นะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าพวกเองเป็นความสบายใจของข้ามากๆ เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะเว้ย จัดไปค่ะ
เดินเลยนะคะเดินเลย
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
งานนี้ครับบันได